นี่คือเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานเลยนะครับ เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยทำให้เขาต้องเสียเงินก้อนโตแบบมหาศาลไปอย่างน่าเสียดายสุด ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน นี่คือจำนวนเงินที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดเลย และก็เป็นมูลค่าของความผิดพลาดที่เกือบจะทำลายชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งไปเลย ลองคิดตามดูนะครับว่าถ้าเราต้องเสียเงินมหาศาลขนาดนี้ไป แค่เพราะว่าเราเป็นคนที่พูดมากไป มันจะรู้สึกยังไง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวชีวิตที่โคตรจะน่าทึ่งของชายที่ชื่อว่าโนอาห์ เคแกน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเรื่องราวของเขากันเลย กับชายผู้ที่ได้ชื่อว่าพลาดเงินร้อยล้าน และความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ของเขา ชายคนนี้ก็คือโนอาห์ เคแกนครับ เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นเด็กเนิร์ดที่คลั่งไคล้เกม SimCity แบบสุดๆ เลยนะ ถึงขนาดที่คุณครูต้องมาบอกให้เขาหยุดสร้างเมืองแล้วกลับไปทำการบ้านได้แล้ว โอ้โห นี่มันมีแววเป็นผู้ประกอบการมาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย พอเรียนจบเนี่ยเขาก็ได้ไปทำงานที่ Intel แต่ก็อยู่ได้ไม่นานหรอกครับ เพราะเขารู้สึกว่าการอยู่ในองค์กรใหญ่ทำให้ผมอยากกระโดดออกจากหน้าต่าง โอ้โห คำพูดนี้มันชัดเจนมากเลยนะว่าเขาไม่ชอบโครงสร้างองค์กรแบบเดิมๆเอาซะเลย แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขาก็มาถึงครับ ในปี สองพันห้า ตอนที่อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง เขาได้เข้าไปทำงานกับบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตอนนั้นชื่อว่า Facebook ในฐานะพนักงานคนที่ สามสิบ ของบริษัท คือในฐานะทีมงานยุคบุกเบิกเนี่ยเขามีส่วนสำคัญมากๆเลยนะ ในการสร้างฟีเจอร์ที่ทำให้ Facebook เติบโตแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นปุ่มชวนเพื่อนหรือว่าฟีเจอร์สร้างอีเวนต์ ซึ่งแน่นอนว่าผลตอบแทนที่เขาได้รับตอนนั้นก็คือหุ้นของบริษัทนั่นเองครับ แต่ว่าปัญหามันก็เริ่มจากนิสัยส่วนตัวของเขาเนี่ยแหละครับ คือโนอาเนี่ยเขาเริ่มแสดงความคิดเห็นของตัวเองแบบ มากเกินไปในที่ประชุม เขาชอบท้าทายความคิดเดิมๆ แล้วก็เสนอไอเดียใหม่ๆ อย่างเช่น ลองเอาข้อมูลของผู้ใช้มาสร้างรายได้ดูไหม ก็แน่นอนละครับว่าแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันขัดกับวิสัยทัศน์ของมาร์คซักเคอร์เบิร์กในตอนนั้นแบบสุดๆ เลย เพราะตอนนั้นมาร์คให้ความสำคัญกับการเติบโตของผู้ใช้มากกว่าเรื่องรายได้เยอะเลย แล้วผลลัพธ์คืออะไรนะหรอครับ ก็คือโดนไล่ออกครับ แค่ไม่กี่อาทิตย์หลังจากนั้นเอง และที่มันเจ็บปวดที่สุดเลยก็คือ เขาโดนให้ออกก่อนที่หุ้นมูลค่ามหาศาลของเขา จะถึงกำหนดที่สามารถครอบครองได้ พูดง่าย ๆ คือสิทธิ์ในหุ้นนั้นหายวับไปกับตาเลยครับ แล้วพอ Facebook เข้าตลาดหุ้นทีหลังเนี่ย เงินก้อนนั้นน่ะมีมูลค่ากว่า ร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว โอ้โห เสียดายแทนจริง ๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ โอกาสครั้งที่สองของเขามาถึงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าบทเรียนเดิมๆ มันก็กลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งหนึ่ง โนอาห์ไม่ยอมแพ้ครับ เขากระโดดเข้าไปร่วมงานกับสตาร์ทอัพแห่งใหม่ชื่อ มิ้นท์ ดอท คอม แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบทันทีเลยนะ เขาไปดูแลด้านการตลาด แล้วก็สร้างแคมเปญ Mint Blog ซึ่งสามารถดึงดูดผู้เข้าชมได้มากกว่า หนึ่ง ล้านคน ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการซะอีก แต่แล้วประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยอีกจนได้ครับ ตอนอยู่ Facebook เขาถูกไล่ออกเพราะเสนอไอเดียที่คนอื่นมองว่ามันสุดโต่งเกินไป พอมาอยู่ มิ้นท์ ดอท คอม เขาก็ถูกไล่ออกอีกครั้ง เพราะเสนอแคมเปญการตลาดที่มันแหวกแนวเกินไปครับ เหตุผลมันเดิมๆเลย ก็คือเขากล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูดนั่นเอง การถูกไล่ออกเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้แหละครับที่นำพาเขาไปสู่ช่วงเวลาที่เรียกว่า มืดมนที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขารับมือกับมันยังไง ใช่เลยครับ เขาถูกไล่ออก อีกครั้งความจริงที่มันเรียบง่ายแต่โหดร้ายประโยคนี้เนี่ย คงจะก้องอยู่ในหัวของเขาซ้ำไปซ้ำมาเลยแหละว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ เขาเรียกช่วงเวลานั้นด้วยคำพูดของตัวเองเลยนะครับว่ามันคือจุดต่ำสุดในชีวิต ซึ่งมันก็สะท้อนความรู้สึกสิ้นหวังทั้งหมดที่เขามีในช่วงนั้นได้เป็นอย่างดีเลย ในตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกับว่าสูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้วจริงๆ ไม่มีเงิน ไม่มีทีมงานแล้วที่เลวร้ายที่สุดเลยก็คือ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเหลืออยู่เลย แม้แต่นิดเดียว แต่ว่าท่ามกลางความมืดมิดนั้น มันก็ยังมีแสงสว่างเล็กๆ หลงเหลืออยู่นะครับ สิ่งเดียวที่เขามีตอนนั้นก็คือสมุดโน้ตหนึ่งเล่ม กับไอเดียเล็กๆ ที่จดเอาไว้ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด และในบทสุดท้ายนี้ เราจะได้เห็นกันแล้วครับว่าเขาเปลี่ยนความล้มเหลวที่มันสุดจะเจ็บปวด ให้กลายเป็นบทเรียนที่มีมูลค่าถึง ร้อย ล้านดอลลาร์ได้ยังไง ไอ้เจ้าไอเดียเล็กๆ ในสมุดโน้ตเล่มนั้นก็คือ การสร้างเว็บไซต์ที่รวบรวมดีลซอฟต์แวร์ราคาถูกสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กครับ เขาเริ่มต้นมันแบบง่ายสุดๆเลยนะ ด้วยการส่งอีเมลไปแค่ฉบับเดียว แล้วนั่นก็คือจุดกำเนิดของ AppSumo ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเขานั่นเอง และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย โนอาห์เปลี่ยนมุมมองที่เขามีต่อความผิดพลาดของตัวเองไปโดยสิ้นเชิง เขาไม่ได้มองว่าเสียเงิน ร้อย ล้าน แต่เขามองว่าตัวเองได้บทเรียนที่มีค่าเท่ากับเงิน ร้อย ล้านมาแทน แล้วบทเรียนที่ว่านั่นคืออะไรกันแน่ ก็คือการที่เขาได้ค้นพบความจริงที่ว่า ไอ้ข้อเสียที่ทำให้เขาโดนไล่ออกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ข้อเสียเลยสักนิดครับ แต่มันคือจุดแข็งที่สุดของเขาเลยต่างหาก เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเขาแค่เอามันไปใช้ผิดที่ผิดทางเท่านั้นเอง เรื่องราวของโนอาห์แคแกนก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันนะครับ ว่าแล้วจุดอ่อนที่เราคิดว่าตัวเองมีล่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่จุดอ่อนเลยก็ได้นะ แต่มันอาจจะเป็นพลังพิเศษที่กำลังรอเวลา และสถานที่ที่เหมาะสมที่จะเฉิดฉายอยู่ก็เป็นได้นะครับ